สวัสดีครับ วันนี้พามาดูบัวนะครับ ถ้า ท่านใดยังไม่เคยเห็นนะครับ เนี่ย ตัวเหมือนยุงครับ แต่ท้องจะสีชมพู สีส้ม อันนี้ก็มาเกาะตามข้างฝาบ้านครับ เนี่ยครับที่เห็นเนี่ยครับบัวนะครับ ไม่ใช่ยุง ถ้าที่ไหนมีมาเล่นไฟแบบนี้ครับ ให้สันนิษฐานได้เลยว่า ได้เริ่มการระบาดแล้วครับ อันนี้ก็จากที่ผมเห็นข้าวที่ผ่านมาแถวๆบ้านผมก็ บางแปลงไม่เดินยอดแล้วครับ เนี่ยครับ แมงบัวครับมาเล่นไฟ ทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ที่เกาะ ตามฝาตู้ ตามข้างฝาบ้านครับ ก็วิธีป้องกันนะครับ ข้าวหว่านอายุ สิบห้า วันขึ้นไปก็ ยาเม็ดที่ใช้หว่านใช้ได้ทุกชนิด ยาน้ำที่ใช้ฉีดก็มีฟิโพนิล ไทอะโคฟิตนะครับ ก็ไอตัวออนคอนเบนฟูลาคาบก็ใช้ได้ ตัวใดตัวหนึ่งครับ หรือจะเอาฟิโพนิลบวกกับ ไทอะโคฟิตก็ได้ครับ จะได้หนอนกอได้ทุกอย่าง เนี่ยครับถ้าที่ไหนมาเล่นไฟแบบนี้นะครับ ให้สันนิษฐานได้เลยว่าบัวระบาดแล้วครับ ข้าวตั้งแต่อายุ สิบห้า วันขึ้นไปก็ฉีดป้องกันได้เลย ถ้าเป็นนาดำก็กล้าอายุ เจ็ด วัน ถ้า ทาง ศูนย์เขาฉีดยาให้ก็ไม่มีปัญหาครับ ถ้าเขาไม่ฉีดยาให้ก็ มาดำเสร็จ ไม่เกิน เจ็ด วันก็ฉีดยาตามเลยครับ ถ้าไม่งั้นพอข้าวติดแล้วจะขึ้นหลอดหอมหมดครับ เนี่ยครับ มีทั่วไปครับ ตรงไหนที่มีแสงไฟข้างฝาบ้านครับ ก็มาถ่ายให้ดูเป็นแนวทาง เผื่อใครไม่รู้หรือว่า ไม่รู้วิธีป้องกันป้องกันได้นะครับ ข้าวหวานก็ให้เริ่มฉีดยาตั้งแต่ สิบห้า วันขึ้นไปครับ ห่างกันประมาณ สิบ วัน ถึง สิบห้า วันสองครั้ง ทั้งนั้นเลยครับ มีแต่บัวครับ แมงบัว ก็ดูเป็นประสบการณ์นะครับ ถ่ายให้ดูเห็นจะจะ เนี่ยครับ จะได้แก้ไขได้ ถ้าไม่ฉีดก็ความเสียหาย สูงครับ จากไร่ละเกียงจะเหลือไร่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ถังเท่านั้นครับ ขอบคุณครับ